Welcome to COJ Podcast. This is Station of Knowledge Sharing. คุณกำลังอยู่ในรายการฎีกา InTrend
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการฎีกา InTrend รายการที่นำสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกา จัดทำโดยกองสารนิเทศและประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลยุติธรรมนะครับ อย่าลืมเช่นเคยนะครับ ถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราอย่างทันท่วงทีนะครับ กดไลค์กด Follow หรือกด Subscribe นะครับ แล้วแต่ว่าติดตามเราเนี่ยทางช่องทางไหนนะครับสำหรับประเด็นแล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะนำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของการทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้นะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเมื่อมีการกู้หนี้ยืมสินนะครับ ก็มักจะเกิดปัญหาเรื่องของการผิดนัดชำระหนี้อยู่เป็นเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นพอเวลาเกิดปัญหาขึ้นมามีการผิดนัดชำระหนี้เนี่ยมันก็จะมีวิธีการดำเนินการหลายอย่างนะครับ ซึ่งวิธีการลักษณะหนึ่งที่มักจะมีการทำกันอยู่เสมอ ก็คือเรื่องของการที่ทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้นะครับ เพียงแต่ว่าพอทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเส้นทางจะโรยด้วยกลีบกุหลาบแล้วก็จะไม่มีปัญหานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดปัญหาอยู่เรื่อยๆแหละครับว่าก็มีการผิดนัดชำระหนี้ตามสัญญาปรับโครงสร้างหนี้อีกนะครับ เพียงแต่ว่าประเด็นปัญหาที่เราจะนำมาพูดคุยกันโดยเฉพาะในตอนนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ว่าถ้าเกิดทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ไปแล้วแล้วผิดนัดชำระหนี้อีกนะครับ การที่จะมาฟ้องดำเนินคดีนะครับ เพื่อบังคับชำระหนี้ที่ค้างอยู่เนี่ยจะต้องดำเนินการภายในความที่คิดคำนวณกันอย่างไรนะครับ ก็จะเป็นปัญหาที่เรานำมาพูดคุยกันในตอนนี้นะครับสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ ก็สมมุติว่ามีชื่อนายหมีแล้วกันนะครับ นายหมีก็ไปทำ สัญญาขอสินเชื่อจากธนาคารแห่งหนึ่งเนี่ยหลายรายการด้วยกันนะครับ หลักๆก็คือว่ามีสัญญากู้ยืมเงินนะครับ ก็คิดว่าเป็นเงิน หนึ่งล้านบาทนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีสัญญากู้เบิกเงินเกินบัญชี โดยมีการทำสัญญาจำนองที่ดินและก็บ้านเนี่ยไว้เป็นประกันการชำระหนี้นะครับ ในสัญญาจำนองเนี่ยก็คล้ายๆกับสัญญาจำนองทั่วไปแหละครับ ตามมาตรฐานที่บอกว่าถ้าเกิดลูกหนี้ก็คือนายหมีเนี่ย มีหน้าที่ต้อง ทำประกันภัยสิ่งปลูกสร้างในสัญญาจำนองด้วยนะครับ และถ้าเกิดไม่ชำระค่าเบี้ยประกันภัยไป ก็ให้สิทธิ์เจ้าหนี้คือธนาคารเนี่ย ชำระค่าเบี้ยประกันภัยไปก่อน แล้วก็มีสิทธิ์ที่เรียกคืนเงินส่วนนี้จากนายหมีได้นะครับ ก็เป็น ธุรกรรมที่ทำกันระหว่างนายหมีกับธนาคารแห่งนี้นะครับ ก็หลังจากนั้นก็เป็นไปตามปกติแล้วครับนายหมีก็ผิดนัดชำระหนี้ถูกไหมครับ คราวนี้ธนาคารก็เลย เรียกนายหมีมาพูดคุย เพราะไม่อยากให้มีปัญหาหนี้เป็น เอ็น พี แอล ที่ต้องมีการตั้งสำรองการชำระหนี้นะครับทำให้เป็นภาระกับธนาคาร ก็มีการพูดคุยกันก็ตกลงกันว่าเอาละในบรรดาหนี้สินต่างๆที่ค้างอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็มาจัดระเบียบกันซะใหม่ กำหนดเงื่อนไขในการผ่อนชำระว่าให้นายหมีเนี่ยชำระหนี้ทั้งหมดที่ค้างนะครับไม่ว่าจะเป็นสัญญากู้ยืมเงินหรือว่ากู้เบิกเงินเกินบัญชีนะครับ จะชำระให้เสร็จสิ้นเนี่ยภายในห้าปี โดยผ่อนชำระเป็นรายเดือนนะครับแล้วก็มีการตกลงกันในสัญญาด้วยนะครับว่าให้ถือเอาหลักประกันตามสัญญาเดิมเนี่ยเป็นหลักประกันตามสัญญาปรับโครงสร้างหนี้นี้ด้วยนะครับซึ่งพอ ทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ไปนะครับก็ปรากฏว่านายหมีก็ยังมีปัญหาอีกนะครับก็ยังผิดนัดชำระหนี้ตามสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับก็เป็นสาเหตุที่มานะครับธนาคารเนี่ยก็เลยมาฟ้องนายหมีเป็นจำเลยนะครับเพื่อขอให้ชำระหนี้ที่ค้างทั้งหมดนะครับ นายหมีก็ต่อสู้สิครับว่าการที่ธนาคารมาฟ้อง ให้ตัวเองต้องชำระหนี้เนี่ยนะครับขาดอายุความเนื่องจากว่าพอนับจากวันที่ผิดนัดชำระหนี้ตามสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้จนถึงวันฟ้องแล้วเนี่ย มันเกินกว่าห้าปีนะครับโดยนายหมีก็อ้างว่าอายุความ ในการฟ้องบังคับตามสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ยมีกำหนดห้าปีก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในคดีเรื่องนี้นะครับคราวนี้ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับ สาเหตุที่เป็นที่มาของข้ออ้าง แล้วก็ข้อต่อสู้ของนายหมีนะครับก็เกิดจากการที่ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา หนึ่งเก้าสามทับสามสิบสาม นะครับก็ได้กำหนดอายุความไว้นะครับว่าถ้าเป็นมูลหนี้ที่ต้องชำระผ่อนคืนทุนเป็นงวดๆนะครับก็ให้มีอายุความห้าปีนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นไปตามที่นายหมีอ้างว่าสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เนี่ย เป็นเรื่องของการที่ต้องผ่อน คืนทุนเป็นงวดๆเนี่ยก็จะทำให้มีอายุความห้าปีตามไปด้วยนะครับ คราวนี้พอเรากลับไปดูเรื่องราวที่เกิดขึ้นในธุรกรรมอันนี้นะครับระหว่างนายหมีกับธนาคารนะครับ ก็สัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่ว่าเนี่ยมันเกิดจากการที่เดิมเนี่ย นายหมีไป ทำสัญญาขอสินเชื่อจากธนาคารหลายลักษณะหลายรูปแบบนะครับก็มีทั้ง กู้ยืมธรรมดาแล้วก็กู้เบิกเกินเกินบัญชีด้วยนะครับแล้วก็มีการผิดนัดชำระหนี้ตามมูลหนี้ต่างๆเหล่านี้ ก็เลยเป็นที่มาของการทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้แต่ว่าพอไปดู เนื้อความ ในสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ซึ่งเข้าใจว่าหลายๆสัญญาก็อาจจะเขียนไว้คล้ายๆกันนะครับก็คือว่า พอดูข้อความแล้วเนี่ยมันไม่ปรากฏ ว่าเจตนาระหว่างธนาคารกับลูกหนี้ก็คือในหมีในที่นี้นะครับต้องการจะทำให้บรรดา มูลหนี้ต่างๆที่ทำมาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าเป็นสัญญากู้ยืมเงินหรือว่ากู้เบิกเกินกับบัญชีก็แล้วแต่ให้ระงับสิ้นไป แล้วก็มาผูกพันกันเฉพาะเนี่ยตามเงื่อนไขในสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า ตัวสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้เองก็บอกไว้นะครับว่าไอ้หลักประกันที่ให้ไว้ตามสัญญาเดิมเนี่ย ก็มาเป็นหลักประกันตามสัญญาใหม่ด้วยนะครับก็เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของหลักประกันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีผลเปลี่ยนแปลงไปจากสัญญาที่ทำไว้เดิมนะครับงั้นใน เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยพอดูจาก ธุรกรรมแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คงจะทำให้เห็นได้ว่าไอ้สัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ที่ว่าเนี่ยนะครับมันยังไม่พอที่ถึงขนาดว่าเป็นการ แปลงหนี้ใหม่นะครับที่จะทำให้มูลหนี้เดิมเนี่ยมันระงับไป เพราะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่เปลี่ยนแปลง สิ่งที่เป็นสาระสำคัญในมูลหนี้เป็นเพียงแค่ว่าธนาคารกับนายหมีเนี่ย มาตกลงจัดระเบียบเรื่องของการผ่อนชำระเงินหนี้ที่ค้างอยู่ให้มันเป็นระบบระเบียบมากขึ้นแล้วก็คิดว่าอยู่ในวิสัยที่นายหมีผ่อนชำระได้แล้วก็ธนาคารก็ยอมรับได้เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไม่ได้เป็นการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญของมูลหนี้ไม่ได้ถือว่าเป็นการแปลงหนี้ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของอายุความที่เป็นปัญหากันนะครับก็ต้องย้อนกลับไปดูอายุความของมูลหนี้เดิมแต่ละเรื่องแต่ละรายไปนะครับว่า เป็นมูลหนี้ที่มีอายุความตามกฎหมายเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับไม่ได้ถือว่ามีอายุความใหม่ที่เกิดขึ้นจากสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้โดยตรงนะครับ คราวนี้ในคดีเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ อันแรกก็คงเป็นสัญญากู้ยืมเงินนะครับซึ่งสัญญากู้ยืมเงินเนี่ยครับที่อาจจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างชัดเจนว่ามีกำหนดระยะเวลาแน่นอนใช่ไหมครับว่าสัญญากู้ยืมเงินปกติแล้วก็กำหนดนะครับว่าต้องผ่อนชำระคืนทุนเนี่ยเป็นกี่งวด งวดละเท่าไหร่นะครับมันมันก็จะเข้าลักษณะตามที่อายุความตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบสาม ในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เพราะในส่วนนี้ก็จะมีอายุความ ห้า ปีแล้วครับเพราะฉะนั้นการที่ธนาคารมาฟ้องนายหมีเมื่อพ้นกำหนดอายุความ ห้า ปีไปแล้วนะครับหนี้ส่วนนี้ในส่วนของสัญญากู้ยืมเงินก็จะต้องถือว่าขาดอายุความไปนะครับ ในส่วนนี้ต่อมาเรื่องของกู้เบิกเงินเกินบัญชีนะครับซึ่งในคดีเรื่องนี้ก็ไม่มี ข้อมูลนะครับว่าเป็นเรื่องของบัญชีเดินสะพัดด้วยหรือเปล่าแต่ว่าปรากฏเพียงว่าเป็นเรื่องของการกู้เบิกเงินเกินบัญชีแต่ว่าแม้ว่าเป็นเรื่องของกู้เบิกเงินเกินบัญชีเนี่ยแต่โดยสภาพของสัญญาลักษณะอย่างนี้นะครับมันก็ไม่มีการกำหนดไว้โดยเฉพาะนะครับเรื่องของการผ่อนคืนทุนเป็นงวดๆเหมือนกับสัญญากู้ยืมเงินทั่วๆไปนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยไม่เข้าลักษณะของหนี้ที่จะมีอายุความ ห้า ปี ตามมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสามทับสามสิบสาม นะครับก็ต้องไปใช้อายุความทั่วไปคือ สิบ ปี พอนับตั้งแต่วันที่ผิดนัดชำระหนี้จนถึงวันที่มาฟ้องนะครับ เมื่อยังไม่เกิน สิบ ปีงั้นหนี้ส่วนนี้ของนายหมีก็ยังไม่ขาดอายุความเช่นกันนะครับในหนี้ส่วนที่สามก็คือเรื่องของหนี้ค่าเบี้ยประกันภัยนะครับอันนี้ก็คง เทียบได้กับเป็นเรื่องของการที่ธนาคารก็เป็นเสมือนตัวแทนของนายหมี ที่ไปชำระหนี้ค่าเบี้ยประกันภัยแทนนายนายหมีไปนะครับซึ่งการที่ตัวแทนต้องออกค่าใช้จ่ายอะไรไปแทนตัวการนะครับอันนี้ก็ไม่มีกำหนดเวลาอายุความไว้โดยเฉพาะนะครับก็ต้องใช้อายุความ สิบ ปีด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นเมื่อนับจากวันที่ธนาคารจ่ายเงินไป จนถึงวันที่มาฟ้องนะครับยังไม่ครบสิบปี เพราะฉะนั้นหนี้ค่าเบี้ยประกันภัยส่วนนี้นะครับก็ยังไม่ขาดอายุความเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับก็คงพอจะบอกได้ว่า ถ้าเป็นการทำสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับ ที่ไม่ได้มีเจตนาทำให้มูลหนี้เดิมระงับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสาระสำคัญของมูลหนี้นะครับ การที่จะพิจารณาเรื่องอายุความ ก็ต้องย้อนกลับไปดูอายุความของมูลหนี้เดิมแต่ละประเภทแต่ละลักษณะไปนะครับว่าอายุความเดิมเนี่ย มีอายุความมากน้อยแค่ไหนนะครับและถึงจะดูว่าอายุความเนี่ยของหนี้เดิมนั้นขาดหรือไม่เมื่อคิดถึงวันฟ้องนะครับแต่ว่าไม่อาจนับรวมกันแล้วก็มาถือเอาสัญญาปรับปรุงโครงสร้างหนี้ลักษณะนี้นะครับ เป็นสัญญาที่กำหนดอายุความใหม่เป็นห้าปีไปนะครับก็ครบถ้วนครับสำหรับสาระดีจากรายการฎีกา InTrend ในตอนนี้นะครับถ้าเกิดท่านต้องการดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับดูได้จากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์หกสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอย่าลืมเช่นกันนะครับถ้าเกิดท่านต้องการติดตามสาระจากเราโดยไม่ขาดตกบกพร่องนะครับกดไลค์กด follow หรือว่ากด subscribe นะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าครับซึ่งเราคงพยายามสรรหาสาระดีๆจากคำพิพากษาศาลฎีกามานำเสนอสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเช่นเคยนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสวัสดีครับ